โอเคครับวันนี้วิทยาเดินทางมาถึง Final EP แล้ว แต่ละคนเป็นไงบ้างอ่ะแนะนำตัวเองก่อนแล้วกันสำหรับ
ครับผมก็ขอแนะนำตัวก่อนแล้วกันนะครับ ผมเกรซพลครับรับบทยอยักษ์ครับ
เอ้เอาตบมือด้วยเอาเหรอ
เอาตบมือด้วยเหรอ
เอาเหรอ
ไม่ต้อง
ครับก็อินสารินนะครับรับบทเป็นคุณหมอวันดีครับ
ใครต่อดี
ครับโตครับ รับบทเป็นโอเย่ครับ
พี่โอเยะ
สวัสดีครับฟลุ๊กครับรับบทเป็นเชอร์ครับ ทุกคน
จบเอ้ยจบ
อ่ะพี่ปอยพี่ปอยพี่ปอยอ่ะเอาน้องพลอยก็ได้อ่ะ
อ่ะน้อง
น้องพลอย
น้องพลอยก่อนเลย
สวัสดีค่ะพลอยพัดค่ะ รับบทเป็นแต้มรักค่ะ
น่ารักอ่ะ
บอสสุปกรณ์ครับรับบทเป็นหมอเต๋อครับ
ครับผมเดคครับรับบทเป็นหมอปลาเก๋าครับ
เย้
อ่ะความรู้สึกของเราทุกคนจากความสำเร็จของวันดีวิทยาเป็นไงบ้างฮะ
ก็ตื่นเต้นเนาะ
อือฮึ
ตื่นเต้นเหมือนกันที่ที่วันนี้เดินทางมาถึง episode สุดท้ายครับ แล้วก็แล้วก็เซอร์ไพรส์ที่ที่เรื่องเนี้ยจริง ๆ แล้วได้ได้แบบว่าแฟนคลับกลุ่มต่างประเทศเยอะมาก เยอะแบบเยอะเยอะด้วยที่เราสองคนไม่ชินด้วย
ใช่เพราะว่าอย่างล่าสุดเราก็ได้สัมภาษณ์กับแฟนๆ ทางฝั่งลาตินอเมริกาอะไรเงี้ยครับว่าโอ้โหมันไปไกลเหมือนกันนะอะไรเงี้ยก็ไม่ไม่คาดคิดว่าจะไปได้ถึงตรงนั้นเหมือนกันครับ
กับงานวันนี้บัตรก็โซเอาเหมือนกัน
ใช่โซเอาภายใน สอง ชั่วโมงก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะฮะ
ขอบคุณ
ที่
ที่ยอมมาดูหนังกับเรา <laughs> ยอมมาดู Final อี พี กับพวกเรานะครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ
ครับ
พูดถึง Final EP แล้ว อี พี นี้มีความพิเศษอะไรขนาดไหนอะ
พิเศษยังไงเหรอครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็น อี พี ที่รวมทุกความอบอุ่นรวมทุกความสุขมาอยู่ใน
อืม
อี พี นี้หมดเลยครับ ตั้งแต่แบบเดินทางมาตั้งแต่ อี พี แรกเลยเนาะอี
ครับ
พี แรกๆเราก็จะมีความร้อนแรงเราร้อนรุนแรงกันมาเรื่อยๆ แต่ว่า อี พี นี้
ร้อนแรงไงครับพี่
เออ <laughs> ก็คือไม่ได้ออกจากห้องหมอวันดีเลยอะค่ะ
เออ
นะคะก็พอมา อี พี นี้ก็จะความร้อนแรงเราก็อาจจะถูกปรับเปลี่ยนเป็นความอบอุ่นความสุขครับ
คุณหมอวันนี้หน่อยค่ะ
ก็ เช่นเดียวกันครับผมผมว่า อี พี สิบสองอ่ะเป็น อี พี ที่โรแมนติกที่สุดมาก ๆ เลย แล้วก็อ่าจะได้เห็นบทสรุปของทุกตัวละครเลย ก็จะเป็น happy ending ของแต่ละคน ซึ่งผมว่ามันมันน่ารักมาก แล้วก็คิดว่าทุกคนอาจจะได้เสียน้ำตากับ อี พี นี้ แต่ว่าน่าจะเป็นน้ำตาแบบแห่งความสุขนะฮะ
สุข
มากกว่า
จะไม่เหลือความร้อนแรงเลยเหรอคะ
อยากเห็นไหมครับพี่
แกจะเอาอีกแล้วเหรอคะ
ตรงนี้เลยไหมครับ
ตอนนี้เลย งั้นตอนนี้เลย
อ่ะเชิญบ้างค่ะ
เอาเชิญเชิญ
ครับเชอก็จริงๆเชอรู้สึกขอบคุณแฟนๆมากเพราะว่าทุกๆแบบ อี พี ก็จะเข้าไปส่องแท็กกันอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าแบบทุกคนเลยแบบตั้งใจมากทั้งมัมหมีพี่สาวพ่อพี่ชายคุณน้าคุณอาทุกคนเลย
คุณนา
เยอะมากเลยนะแต่ครอบครัวเลยอ่ะ
ใช่ครอบครัวเลยป้าด้วย แต่ว่าใครป้าแกฉันเป็นแม่แกจ้ะอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ขอบคุณทุกคนจริง ๆ ครับเพราะว่าจริงๆผมก็รู้สึกว่าทุกคนอะขอบคุณมากๆเลย
ครับ
อ่ะพี่โตครับขอโทษเย
นี่ก็ขอบคุณทุกคนเหมือนกันนะฮะขอบคุณ แฟนคลับทุกคนตั้งแต่ อี พี หนึ่ง แล้วก็เราเดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายแล้วยังไงก็ แล้วมันก็พิเศษที่จะได้ดูกันพร้อมกันกับแฟนคลับทุกคนเลยนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆที่
ใช่
support พวกเราครับ
น้องพลอยเลยค่ะมายังไงมาฝั่งนี้แล้ว
ค่ะ ก็อยากขอบคุณ
เดี๋ยวก็มา
ไม่ปล่อยสวยเลย
แฟนๆทุกคนเลยนะคะ ทุก อี พี เลยที่ให้กำลังใจนักแสดง
อืมวันเนี้ย
ทุกๆ คนแล้วก็ทุกๆ ทุกๆ ทีมด้วยซึ่งทุกคนได้กำลังใจจากแฟนๆ
ครับ
ทุกทั่วสารทิศเลย ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ดีใจที่วันเสาร์ของพวกเราเป็นวันดีๆของทุกคนนะคะ
อ่าพูดได้คมครับพูดได้คมพูดได้คม
ดีมากดีมาก
ฝั่งนู้นด้วยครับคุณหมอ
เขาจบไว้ดีเหมือนกันนะครับเนี่ยอืมแล้วเรา
อุ้ยไม่กดดันเลย
อยากให้ฝั่งเขาปิดให้ฝั่งเขาปิด
ก็ตื่นเต้นนะดีใจที่วันนี้จะได้ดู Final อี พี ด้วยกันครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ support กัน ครับ
จริงเหรอ
เอาเลยครับ
อ่าเหลือแล้วเด็ก
สุขุมนุ่มลึกไง
ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่
ผิด character อันเนี้ย
ผิด character
เรียบร้อยจังเลยอ่ะ
ขอบคุณนะครับทุกคนดีใจมากๆที่วันนี้แบบทุกคนมาดูหนังด้วยกัน เพราะว่าตั้งแต่อาทิตย์แรกแล้วที่แบบเหมือนได้ดูหนังเอ้ยได้ดูซีรีส์กับแฟนคลับผ่านทวิตอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกว่ามีความเหมือนเหมือนอยู่ด้วยกันมาตลอด แล้วพอได้มาดูวันนี้อะแล้วทุกคนมานั่งอยู่ด้วยอะก็เป็นความรู้สึกที่ fulfill มาก มีความรู้สึกมาก แล้วก็ผมเชื่อว่าวันนี้อะก็จะเป็นวันดีๆของทั้งทุกคนแล้วก็ของพวกเราด้วย ใช่
อย่างกิจกรรมกับแฟนคลับวันนี้จะมีอะไรเป็นพิเศษบ้างไหม
อ่า
เราจะมีมินิโชว์ให้แฟนคลับครับ
ครับ
แล้วก็
ลองเล่นเต้นรำ เอาจริงๆ
<laughs> อะไรทำนองนั้นอะไรทำนองนั้น
เต้นรำใช่ไหมฮะ
ก็จะมีแบบไปแบบใกล้ๆใกล้ชิดแฟนคลับกระทบ
อ
เรียกว่ากระทบืไหล่ได้ไหมกระทบไหล่ศัพท์เก่าไปปะ
ม
นิดนึงพี่
ได้แตะมือแล้วกันได้แท็กมือได้แท็กมือกับแฟนคลับในวันนี้นะครับ
เอออ่า
แล้วก็อาจจะมี benefit เล็กๆ น้อยๆให้กับทุกๆคนที่ได้มาในวันนี้ด้วยครับ
แล้วก็ได้ดูพร้อมกันด้วยครับ
ครับผม
เออ
ทุกคนจะมีโชว์พิเศษหมดเลยไหมฮะทุกคนเลย
มีไหมฮะ
มีไหมคะ
น้องพลอยมีไหมฮะ
พี่โตมีไหมน้องพลอยมีไหมคะ
หนูหนูไม่มีค่ะ ให้พี่อินพี่เกดละค่ะ
ก็ก็จะมีโชว์ร้อง
เออ
ตัวแทน
เพลงเป็นบางคนนะครับผมแล้วก็อ่าเดี๋ยวจะมีนั่งช่วง
ค่ะ
talk ช่วง talk ก็จะมีทุก่คนเลย
ใช
แล้วก็มีทีมงานกับผู้กำกับด้วยครับ
ใช่ครับ
จะมีคนร้องไห้ไหมคะ
ผมแน่เลยอ่ะ
ว้า
โอ้ย
ย อ่ะ
ไม่ไม่ผม strong พอ
งั้นรอดูเลยนะ
ฉันอย่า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 ปลุกฉัน
อยากเห็นน้ำตาพี่อิน
อ่าอยากเห็นเหมือนกันนะอยากเห็นนะอยาก
ฮะ
อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
เห็นอินร้องไห้อ่ะ
คนอย่างอินเนี่ยนะ
เออ ก็ต้องแล้วล่ะสักหน่อยแล้วล่ะวันเนี้ย
สรุปเป็นพี่เกตครับ
ครับ
ปกติใครใครจะนำก่อนเวลาน้ำตาเนี่ย
เขา
น่าจะเป็นผม
เขาเป็นผู้ชาย sensitive
เกด
ใช่ครับ
เขา sensitive กว่าเรา
กว่าเรา
เขา strong มาก ผมเป็นคนอ่อนแอแม้ว่าข้างนอกจะดูบึกบึนก็ตามครับ
ใครบอกว่าข้างนอกดูบึกบึนครับพี่
เอ้ยก็ก็เดี๋ยวนี้เรากล้ามใหญ่แล้วนี่ใช่ไหมล่ะ
อ่ะ
ทุกคนได้เห็นใช่ไหมครับ
อย่าพูดอย่างนี้ได้ไหมมันสัมภาษณ์อยู่
อ๋อ ก็พูดได้แหละเพราะเขาเห็นกันทั่วทั่วทั่วไปหมดแล้วล่ะ
เออได้ไหม เนี่ยแล้วเดี๋ยวพี่หนุ่มก็จะเข้าเรื่องนี้เลย
อ้าว
แต่ทุกคนยังสงสัยอยู่นะว่าจะเป็นอินเกรดหรือเกรดอินอยู่เนี่ย
อ่า
โอเคครับ หลังจากที่ผมนะครับ โดนเรียกเข้าห้องมา
<laughs>
เกตอินเท่านั้นนะครับทุกคนได้เท่านั้นนะครับเอ้า
ครับ อ่า โอ้ถือว่าเป็นบุญมากๆเลยของผมมากๆเลยที่ผมได้ยินคำนี้ออกจากปากน้องอิน ขอบคุณมากๆอะไรก็ตามที่ทำให้น้องอินพูดคำนี้ออกมาพี่ขอบคุณมากๆเลยครับ
นะครับ พี่ขอบคุณไปชั้นสามสิบเจ็ดเลยครับ
พี่ไหว้เขาอีกแล้ว
เออเอาว่าอิน
พี่ไหว้พี่อินอีกแล้วอ่ะ
จริงเหรอพี่เราอย่างนี้ครับ
ทำไมคะทำไมเรายอมแต่แต่โดยดีคะ
เออจริงๆผมไม่ได้ยอมโดยดีนะฮะ จริงๆมันผ่านการพูดคุย
กันมา
ตั้งสิบตั้งสิบสอง
ว่าหลายรอบ
อีพี นะครับ
สิบสอง อี พี
ไม่ก็เป็น get in กันไปเรื่อยๆไง
เ
อ่า
เอ
ออ
แต่จริงๆนะสำหรับผมไม่ว่าจะเป็นเกรทอินหรืออินเกรทขอแค่มีน้องอินอยู่ก็พอแล้ว
อ
โอ้โห
ครับ
พูดทำไมจะพูดทำไม
ตายแล้ว
พูดตรงนี้ทำไมพูดทำไม
ฟินฟินฟิน
ไม่ไหวแล้วเว้ยอยู่ไม่ได้แล้ว
อ่าพี่โตว่าไงพี่โตว่าไง
อยู่ก่อน
อยู่ด้วยกันก่อน
พี่โตยังไงคะพี่โตยังไงคะเห็นเห็นคู่เขาแล้วคู่เรายังไงคะ
พวกเราก็ไม่ได้มีอะไรมากเราก็รักกันทุกวันอยู่แล้ว
อ๋อ
โทษนะนี่มันขิงใส่กันหรือเปล่าครับเนี่ย
เออ
ก็มาดิครับ
เอ
เออ
เออเราเล่น
อ
คู่คุณคู่คุณมีสองคนใช่ไหมครับคู่ผมมีสามคน
ฮะ เฮ้ย
เออเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ล้อเล่นล้อเล่นครับล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
พี่พลอยมองตาเขียวแล้วนะ
จริงเหรอ
เออ
ครับ
ทำไมพูดหน่อยไหมพูดหน่อยไหม
ไม่ไม่มีจ้า
มีอะไรพูดหรือเปล่า
ครับ
ป้าเขาแล้วป้าเขาว่าไงบ้าง
เออ
หมายถึงเรื่องอะไรล่ะครับ
เนี่ย
ไม่ได้ฟังเลยเมื่อกี้ปล่อยเบอร์
เขาเนี่ย
ผมนี่ดีใจสุดๆครับที่เห็นเขาคู่กันอย่างเป็นทางการแล้วเพราะเราก็ไฟให้เขามาตลอด สิบสอง อีพี
อ่าอ่า
ใช่ไหมครับใช่
เวอร์ไปเวอร์ไป
จริง
ครับผม
เราเป็นที่ปรึกษาของวันดีนะ
ครับ
ๆใช่ครับเราก็
อยากได้อยากได้ชุดบ้างอ่ะ
ฮะ
ชุดชุดอ่ะ
ชุดชุด
ดู อี พี สิบสองเดี๋ยวมี
เอ้ย
เอ้ย
อุ้ย
เออ spoil แล้วหนึ่ง
spoil เลย
การแต่ระยะเวลาในการทำงานมันนะสิบบาทสิบสอง อี พี ความผูกพันกับตัวละครเป็นไงบ้างตอนนี้วันนี้เขาจะต้องกลับสู่โลกของนวนิยายจริงๆแล้วอะไรเงี้ยตั้งแต่เราทำงานกับอยู่กับเขามาอะไรเงี้ย
ก็ใจหายเหมือนกันนะครับ เพราะว่ากว่าเราจะ ดำเนินมาถึง สิบสอง อี พี กว่าเราจะถ่ายทำจบเราเราอยู่กับเขามาแบบผมว่าน่าจะมีเกือบเกือบปีหนึ่งได้อะไรเงี้ยครับก็
อืม
ก็สำหรับตัวผมถ้ายอยักษ์ แต่สำหรับผมรู้สึกดีนะครับที่ที่ยอยักษ์ได้ไปอยู่ในใจของหลายๆคนแล้วก็ที่สำคัญเลยน้องไม่ได้กลับไปในแค่นวนิยายเราสามารถดูน้องย้อนหลังได้แล้วก็ยังสามารถ
โอ้โห
ยังสายังสามารถติดตามน้องเกรซพลที่เล่นรับบทเป็นยอยักษ์ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับก็จะพยายามถ่ายคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับน้องยอยักษ์ให้ทุกคนได้เสพแล้วก็ติดตามกันต่อไปนะครับ
ครับผม
คุณหมอวันดีบ้างครับตัวคุณหมอวันดีเป็นไง
ก็ ก็เหมือนกันนะครับผมคิดว่าอ่าซีรีส์จบแต่ว่าก็อยากจะให้คนดูจดจำพวกเราไว้ในความทรงจำเนาะแล้วก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีกในอนาคตนะครับ
<laughs> ทำไมพูดแบบนั้น
หวังว่าคิวจะตรงกันนิดนึงเนาะ
ครับ
อ่ะน้องฟุกเหรอฮะพี่ตู่น้องฟุกเหรอ
ครับก็ก็ผูกพันแหละกับตัวละครเชอแล้วก็จริงๆฟุกต้องขอบคุณแบบเชอมากที่ทำให้หลายคนอ่ะมารู้จักไอ้ฟุกในบทบาทเชอเนาะแล้วก็ เฮ้ยพูดไม่ออกเลยอ่ะ
ดีแล้วนี่เออ
เออก็ ก็ทั้งทั้งคนที่แบบติดตามมานานแล้วแล้วก็คนที่เพิ่งมาติดตามด้วยก็แบบขอบคุณทั้งมัมหมี่หน้าใหม่หน้าเก่าเลยครับ ก็อย่าลืมติดตามฟุกในบทบาทต่อๆไปด้วยนะครับ
อ่
พี่โตพี่โตครับยอยโอเย
จริงก็ จริงใจหายนะ ผมว่าอยู่กับตัวละครโอเยแล้วแบบว่ารู้สึกว่าเหมือนมันแบกอะไรไว้เยอะๆ แล้วก็เราก็เรียนรู้กับตัวละครไปด้วยในชีวิตของเราอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งผมว่าเฮ้ย รู้สึกขอบคุณตัวโอเยมากๆ แล้วก็ขอบคุณตัวละครทุกคน แล้วก็ขอบคุณผู้กำกับด้วย แล้วก็ที่ทำให้ได้มาเจอตัวละครโอเยแล้วก็เจอทุกคนอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละครับ รู้สึกใจหายจริงๆยังไงก็ฝากติดตามตัวละครโอเยในต่อไปด้วยนะครับ ดูย้อนหลังได้ครับ แล้วก็ฝากผลงาน ของผมด้วยกับทุกๆคนด้วยครับขอบคุณครับ พูดจะไม่พูดไม่ออกกันนะ
ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนค่ะที่ เอ่อต้อนรับแต้มรักเป็นอย่างดีเลยค่ะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าแต้มรักจะเป็นบทบาทที่ไม่เหมือนในนวนิยายนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังรักและ เอ็นดูแต้มรักค่ะ แล้วก็เอ็นดูทุก ๆ ตัวละครเลยค่ะ ก็ ก็หวังว่าพวกเราจะยังเป็นวันดีๆของทุกคนในเรื่องต่อๆไปด้วยขอบคุณค่ะ
น่ารัก
ที่สำคัญต้องขอบคุณน้องพลอยพัดด้วยนะครับ ที่เป็นเอ่อช่างถ่ายภาพเบื้องหลังให้กับกองวันดีวิทยา
เขาเป็นแอดมินนะฮะเขาเป็นแอดมิน
คนทำ
ใช่
ใช่
เก่งมากคนนี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะกองนี้น่ารักมากค่ะทุกคนแล้วก็ ทุกคนทั้งทุกทีมอบอุ่นมากๆค่ะเป็น family มาก
หมอเต๋อบ้างค่ะสารตั้งต้นที่ทำให้วันนี้จะต้องตามหาความรัก
จริงครับพี่
ก็ เอ่อขอบคุณบทหมอเต๋อมากครับที่เลือกให้มาเล่นนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เจอหน้าแล้วไม่หยุ่มกันนะ <laughs> เพราะว่า
ไม่มันนะคนเขาคนเข้าใจไงคนเขาเข้าใจ
อ๋อ
ใครจะไปอยู่มันหล่อขนาดนี้
แต่ว่าเราเล่นดี
แล้วก็ขอบคุณเพื่อนนักแสดงทุกคนครับที่แบบเวลาถ่ายงานด้วยกันมันทำให้ทุกวันที่เรามาอยู่ด้วยกันเป็นวันดีๆครับผม
เท่อีกแล้ว เขาว่าเท่
เขาพูดมาเขา
เออ
ครับ
คุณเขาคิดว่าเธอเป็นนักชำนาญการเรื่องเซ็กเรื่องเพศไปเลยนะตอนนี้
ก็ใช่
เฮ้ย
ตัวจริงเขาก็เป็นตัวจริงเขาก็เป็น
ตัวละครที่ทำให้คุณเชื่อไปแล้วนะ
ครับอ่าเดี๋ยวก่อนนะ ขอขอบคุณตัวละครก่อน ก็ขอบคุณตัวละครนะครับที่อ่าที่ได้ขอบคุณที่ได้รับบทนี้ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ชอบตัวละครนี้มาก เพราะเป็น ตัวละครที่ผม ไม่ทันตั้งตัวเลยว่าคนจะชอบขนาดนี้ แล้วก็ก็ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ
เป็นครั้งแรกของคุณสารินด้วยที่ร้องเพลงประกอบซีรีส์
ไม่ใช่ครับพี่
ยังไงล่ะ
คุณหมี
คุณหมีออเหรอ
คุณหมีก็เรา เอ้ยพี่หนุ่ม
สำหรับสำหรับที่ที่ย้ายย้ายบ้านมาอยู่
อ๋อ
จี เอ็ม
ครั้งแรกของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับ
ครับผม
เออโอเค
เป็นเป็นยังไงบ้างพอได้ย้ายบ้านมาแล้ว เฮ้ยเราก็ได้เป็นนักร้องด้วยเลย
ก็ตื่นเต้นครับแต่ว่าด้วยพลังเสียงที่สูงอยู่แล้วเนี่ย
ครับ เออเฮ้ยเรามี skill ในทุกด้านอยู่แล้ว
ก็ตื่นเต้นแต่ว่าผมผมต้องให้เครดิตอ่าทีมแต่งเพลงมาก
ครับ
ๆ เพราะว่าเขาแต่งเพลงจากเรื่องด้วย แล้วก็แบบมีการนัดคุยกัน เพื่อที่จะแบบให้มันเข้ากับสไตล์ผมที่สุด แล้วก็เคยขอบคุณไปแล้ว ขอบคุณน้องเจมีไนน์เจมีไนน์มีส่วนช่วยในการแต่งเพลงเยอะมาก ผมมาร้องผมรู้เนื้อเพลงครั้งแรกก็เพราะว่าเขามาร้องให้ผมฟังด้วยนะ ใช่ คือเขาเดินมาหาผมแล้วเขาบอกว่าพี่อยากฟังอะไรเปล่า แล้วเขาก็ลอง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 ร้องเพลงวันที่ดี แล้วเขาบอกว่าเพลงเนี้ยผมแต่งตอนแรกผมก็
ครับ มา
ใช่หรออะไรเงี้ย สุดท้ายจริงด้วย คือเขาช่วยแต่งเพลงนี้ด้วยจริงๆครับก็
แต่ที่ได้ยินกันไม่ได้เสียงน้องเจมีไนน์ใช่ไหมเป็นเสียงอินอ๋อโอเค
เสียงผมครับเสียงสาลินครับ
โอเคครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างอินกับเพลงนี้มีความยากมากน้อยขนาดไหน
ก็ก็จริงๆจริง ๆ เพลงนี้มันจะมีความยากนิดหน่อยตรงที่ว่าอ่า feeling อะครับ มันต้องเป็น feeling ของความอบอุ่น คือไม่ใช่แค่ว่าสดใสธรรมดา แต่ว่าโจทย์ตอนร้องเพลงวันที่ดีเนี่ยคืออยากจะให้สามารถสื่อถึงความอบอุ่นของเรื่องวันดีวิทยาไปได้ แล้วก็ด้วยด้วย mood ของโทนเสียงเนี่ยอ่าเราอยากจะให้ออกมาแล้วมีความโตขึ้นมาหน่อย คือมีความสุขุมนุ่มลึกมากขึ้นอย่างเงี้ยก็เวลาก่อนร้องเพลงก็คล้ายๆกับการเล่นซีรีส์เลยคือก็แอบต้องจูนเข้าไปถึงตัวละครนิดนึงก่อนที่จะเล่นอ่าร้องเพลงนี้ครับผม
แต่ก่อนหน้านี้คือก็มีเพลงของพี่เกรซเพลง
ถูก
ครับ
พี่เกรซเป็นไงเป็นไงฮะ
เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่แต่งมาจากเอ่อความสัมพันธ์ของยอยักษ์แล้วก็หมอวันดีด้วยด้วยเพลง Friends with Benefit เป็นเพลง theme song ของเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็เลยจะบอกเล่าเอ่อความสัมพันธ์ในช่วงแรกแล้วก็ภาพรวมทั้งหมดของซีรีส์ว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับเพราะว่าถ้าใครได้ฟังแล้วก็จะอาจจะได้ยินเนื้อเพลงบางท่อนที่มันจะค่อนข้างมีความกระเส่าแล้วก็จะมีความ
กระเสา
กระเสาแปลว่าอะไร
กระเส่า
กระเสา
ก็มีความดุ
กระสับกระส่ายเหรอ
ก็แบบรู้สึกว่าอุ๊ยใจแบบเต้นๆอะไรเงี้ยอะไรประมาณนั้นค่ะแล้วก็จะมี <laughs> จะจะมีเนื้อเนื้อเพลงที่ค่อนข้างจะสื่อถึงตัว character ของยอยักษ์ด้วยอะไรเงี้ยครับก็ก็รู้สึกว่าสนุกดีที่ที่ได้ร้องเพลงนี้เพราะว่ากว่าจะอัดเสร็จก็มีอยู่บางท่อนเหมือนกันครับที่เขาบอกว่าต้องมีความรู้สึกแบบนี้นะต้องดุดันแบบนี้นะแล้วเราก็ร้องไม่ผ่านสักทีเขาบอกแล้วเขาก็เลยแบบบีฟด้วยคำพูดที่ค่อนข้างจะ
อืม กระเสา
กระเส่า <laughs> ก็ค่อนข้างจะมวนท้องนิดนึงอะไรเงี้ยในการกอดร้องแต่ว่าก็ผ่านมาได้ด้วยดีครับ
ครับ
แต่กระแสคู่เราก็คือระดับอินเตอร์เหมือนกัน
ใช่ครับ
จะไป fan meet อิตาลีกันทั้งสองคน
ใช่ครับ เรามี fan meet ที่ประกาศแล้วถูกไหมฮะ
ประกาศแล้วสิบสิบเอ็ด
ประกาศแล้วประกาศแล้ว
มกราคมปีหน้า
ที่โรมครับผม
ครับ
เป็นไงกับการเตรียมตัวไปฝั่งยุโรปเลยนะแปลกเหมือนกัน
ผมมาคุยกันแล้วผมงงมากว่าที่แรกผมก็คิดว่าต้องเป็นที่ไทยหรือว่าเอเชีย
ครับ
เอเชียเออ
แหละ
ครับ
ไปนู่นเลยที่แรกก็ไปโรมเลยครับก็ก็เซอร์ไพรส์แล้วก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่ารู้สึกว่า
อืม
nature น่าจะแบบว่าด้วย culture ที่มันต่างกันมากก็ก็ก็อยากรู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกันเนาะอืม
อือฮึอยากไปเจอแฟนคลับที่นู่นเหมือนกันครับแต่จริงๆแล้วก็จะมีอยากให้ทุกคนติดตามด้วยเพราะว่าก่อนหน้านั้นอาจจะมีแฟนมีตที่อื่นอีกก็ได้
ก่อนหน้าเหรอ
ก่อนหน้าก่อนหน้าโรมอาจจะมีอีก
พี่ก็ spoil แล้วไงแบบเนี้ย
ก็แค่พูดให้เขาแบบฟังนิดนึง
ครับ
นิดนึงนะครับอาจจะแถวแถวนี้แต่อาจน่าจะไม่ใช่เมืองไทยครับ
อ่า
แต่เดี๋ยวก็แปลกใจเนาะทำไมถึงไม่เปิดที่เมืองไทยกันก่อน
แถวเอเชีย อืม
อืมครับ
ก็มีวันนี้แล้วไงมี
มีวันนี้อ่า
Final อี พี แล้วอ่า
ครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ครับ
โอเคสุดท้ายแล้วค่ะ อ่ะฝากขอบคุณแฟนๆที่ติดตามวันดีวิทยาตั้งแต่ อี พี แรกจนถึง อี พี สุดท้ายวันนี้
ครับก็อยากจะขอขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะครับที่ติดตามพวกเราทุกคนนะครับนักแสดงจากเรื่องวันดีวิทยา WandeeGoodDay ก็ สิบสอง อี พี แล้ววันนี้ดำเนินมาถึง Final อี พี ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับหวังว่าตัวละครของพวกเราทุกคนจะไปอยู่ในใจของ เพื่อนๆ พี่ๆ
ครับ
น้องๆมัมหมีคุณป้านะอาทุกๆท่านนะครับ
เก่งมากลูก
แล้วก็ อย่าลืมติดตามพวกเราต่อไปด้วยนะครับ
เย้
เย้ขอบ
ฝากด้วยครับ